ปี 63 เดือนพฤศจิกาเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 วิ่งไปตั้งแต่ ภาค พัทยา ผ่านกรุงเทพลงใต้ แล้วก็ ไปเรื่อยๆประจวบระนอง ไปนอนที่ ภูเก็ต แล้วก็ผ่านพัทลุงกระบี่พังงา ไปเรื่อยๆไปสุดที่นางเงือกแหลมสมิหลา แล้วก็ กลับมาพัทยา เดือนธันวาก็ ไปภาคเหนือ ธันวาก็ไปภาคเหนือ อยุธยานอนคืนแรกแล้วก็ ไปตากกำแพงเพชรขึ้นไปลำพูน เชียงใหม่เชียงราย <coughs> ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ ไม่รู้จะบรรยายยังไง คุ้มจริงๆ แล้วก็เดือนมกราก็ มีข่าวเชื้อโรคก็เลย พักเดือนหนึ่งต่อมาก็ ไปทำงานแต่ก็ล้มอีกก็เลย เดือนกุมภานี้ก็ ไปอีสานนะครับ ก็สนุกสนานร่าเริงแจ่มใสผจญภัย <laughs> ไปไหนก็มีคนต้อนรับโอ้ยชื่นใจ นะแต่ว่ายังไม่ครบทุกจังหวัด ต้องมียก4แล้วแหละ <laughs> ให้เจอกัน แฟนทอมททท.ออกจากบ้านต้านโคด้วย <laughs>